สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยกันบ้างไหมครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้การเทรดของพวกเรา ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง หลายๆคนผมเชื่อนะครับว่ามันจะมีอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมผมเป็นอาจารย์แพทย์นะผมบอกก่อน ผมเป็นหมอ อยู่โรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่ง สอนนักศึกษาแพทย์สอนน้อง extern intern resident แพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด fellow ก็มีนะครับ โดยด้วยความที่เราเอ่อต้องบอกตามตรงนะ เป็นคน introvert แหละ ชอบเขียนโค้ด ชอบตัวเลข ก็เลยได้มาทำตรงนี้เนาะ แต่พอเข้ามาเนี่ย มันมีคนถามว่า เออ พี่อยากจะเทรดบ้างเนี่ย พวกหมอด้วยกันเนาะ คุยกับผม ผมก็อยากจะบอกว่า เฮ้ย มึงไปไกลๆ <laughs> หนีไป อย่าเข้ามา วงการนี้มันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เหนื่อยเนาะ จิตต้องแข็งจริงๆอ่ะ ถึงจะอยู่กับวงการได้ ผมอ่ะ ผมยอมรับนะ คนที่เทรดมือได้ จิตใจคุณแข็งแกร่งมาก แล้วก็สามารถทนกับแรงกดดันสูงๆได้นะครับ นี่ผมเลยมาสรุปสาเหตุที่ทำให้พวกเราทั้งผมหรือคุณเนี่ยมีโอกาสเหนื่อยจากการเทรดได้ ผมเพิ่งมาสังเกตใจวันนี้เลยนะ สาเหตุแรกเนี่ยคือผมว่าเราอาจจะใช้พอร์ตที่เลเวอเรจสูงเกินไป คือผมเป็นคนใช้พอร์ตที่เลเวอเรจไม่สูงมากเนาะ คือกองทุนถ้าตัว Darwin Darwinex หรือ Darwin X เนี่ย ตัวคูณมันจะมาหนึ่งต่อยี่สิบเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมเล่นจนหมด max เลย มันก็แค่คูณยี่สิบ เพราะฉะนั้นผลกระทบต่อการเทรดที่มันผิดทางของเราเนี่ยมันจะไม่เยอะมาก เว้นแต่มันคุณไปเล่นทอง volatility มันสูง อันนั้นแหละคุณจะมีโอกาสพอร์ตแตกติดลบได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอผมมาเทรดพวกพอร์ตทั่วไปกองทุนทั่วไปพวก Fundex Next หรือว่าพวก Fire นะ ไฟว์เปอร์เซ็นต์ อี อาร์ เนี่ยมันก็เป็นพอร์ตหนึ่งต่อร้อยก็มีผมมี high stake อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซัดเต็ม max เลยเนี่ย เกิน สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย ใจคุณจะไม่ปกติ โอ้ ใจผมสินะ ใจผมจะไม่ปกติ มันมีโอกาสที่จะต้องมาเฝ้า มีโอกาสที่พอร์ตจะติดลบเยอะ มีโอกาสที่จะเกิดนั่นโน่นนี่ขึ้นมา ไม่ว่าพอร์ตจะคูณเท่าไหร่ คูณพันก็ช่าง คุณพยายามใช้เลเวอเรจที่ไม่ไม่เกินหนึ่งต่อสามสิบ เข้าไว้เนาะ ด้วยหลักการคิดอะสมมติพอร์ต หนึ่งหมื่น คุณเล่นไม่เกิน margin ใช้ใช้เอ่อคือคือพยายามใช้ margin น่ะให้มันอยู่ในความหนึ่งต่อสิบถึงหนึ่งต่อสามสิบนะครับ พอร์ตผม หนึ่งแสนเนี่ย ต่อให้เป็นพอร์ตคูณร้อยก็ตาม ผมจะใช้ margin ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น สามหมื่น นี่ถือว่าเยอะแล้ว เมื่อไหร่ที่ผมเผลอกดไปถึง สามหมื่น ชีวิตผมจะไม่มีความสุขแล้ว จะต้องมานั่งเฝ้านั่งดูนะครับ ใจไม่สงบเนาะ พอใจไม่สงบเราจะทำอะไรแปลกๆ แปลกๆแรกคือออกแบบนะโทเห็นเขียวแล้วไม่ไหวออกนะครับ นึกออกไหมฮะ อันที่สองทำ เอส แอล แคบจนเกินพอดี เนี่ยปัญหามันตามมานะครับ การใช้พอร์ตที่ leverage สูง นะครับ พอเห็นคนโชว์พอร์ต leverage หนึ่งคูณพันโอ้โห กำไรเยอะอย่างเงี้ยครับ คุณแพ้ครั้งเดียวอ่ะพอร์ตคุณแตกเลย ผมผมเชื่อเลยว่าเล่นหนึ่งหนึ่งต่อพันแพ้ครั้งเดียวกราฟสะบัดนิดเดียวพอร์ตแตก ข้อสองคือเราไปเล่นตามจังหวะ sideway ถ้าเราไม่สามารถแยกได้ว่ากราฟมัน sideway หรือมีเทรนด์ จังหวะที่เราเข้ากราฟจะไม่มาไม่ไป ปัญหาคือเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวก ลบก็ลบอาจจะเยอะไม่เยอะนี่ไม่แน่ แล้วแต่ดวงว่าเข้าเข้าถูกทาง จังหวะที่กราฟเลือกหรือเปล่า นะครับส่วนบวกกับบวกน้อยแน่เพราะอะไรเพราะมันแคบ จังหวะขยับของกราฟมันแคบ เราก็จะไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเอ้ยไม่ได้ออก ไม่เข้าไม่ออกอยู่นั่นแหละ กราฟไม่มาไม่ไป นะครับ เพราะเราเลือกตัวที่มัน ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่มันเป็นเทรนด์ ปัญหาคือคุณมาเล่นตามเทรนด์ในช่วง sideway นั่นเอง ตรงนี้ผมพยายามแก้ปัญหาให้ทุกคนอยู่ นะครับ ผมแนะนำน้องๆ มันก็ดูไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูด นะครับ แต่ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาด้วยกัน ผมเชื่อว่าผมแก้ได้ แล้วตอนนี้คิดว่าแก้ได้แล้วด้วย นะครับ ก็ มีตัว indicator ใช้ในการกรองเทรนด์อ่ะเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะแจกพวกคุณด้วย สุดท้าย คุณไปเข้าเทรดก่อนข่าว เมื่อไหร่ที่เราเข้าเทรดก่อนข่าวใหญ่ข่าวแดงเข้าเว็บ Forex Factory เนี่ย คุณเข้าไปปุ๊บ สมมติข่าวออกทุ่มครึ่ง คุณไปเข้าทุ่มหนึ่งหรือหกโมงเนี่ย พอมันจะทุ่มครึ่งจิตใจคุณจะไม่สงบแล้ว ต้องนั่งเฝ้านั่งดูข่าวออกทางไหนว่า ถ้าถูกคุณก็โชคดี นะครับ แต่ถ้าผิดมันมีโอกาสพอร์ตแตกนะครับ มันมีบางจังหวะที่กราฟกระชากหลัก สองพัน จุดภายในเสี้ยวขณะจิต ภายในหลักวินาทีเลย หลัก สองพัน อ่ะกระชากขึ้นเสร็จไม่พอมันกระชากลงต่ออีก สามพัน อย่างเงี้ย มีเพราะว่าเขา ทำการ stop hunt ทั้งสองฝั่ง นะครับด้วยด้วยเงินที่มหาศาลของ robot ที่มันคุณภาพสูงของ คนที่เป็น hedge fund คนที่เป็นกองทุนหรือว่าคนที่มีเงินเยอะๆนะครับ ระบบดีๆเนี่ย ข้อนี้ผมแนะนำว่าเล่นหลังข่าวเถอะ คือกองทุนที่เขาแนะนำไม่ให้คุณเล่นก่อนข่าว เพื่อป้องกันการ bet เพื่อป้องกันการพนันเนาะสมมติคุณเข้าเอ้ยไม้เดียวแม่งชนะเลยอย่างเงี้ย เป็นไง เขาก็เจอสถานการณ์นี้ไปเรื่อยไปเรื่อย แต่พอเขาได้คุณได้พอร์ตจริงไปแล้วเล่นน่ะถ้ามันมันเกิดความเสียหายขึ้นไปในทิศทางที่มันผิดทาง นะครับกองทุนก็ได้รับผลกระทบเนาะถ้าเกิดว่า เอส แอล มันกว้างเกินไปอย่างเงี้ยจังหวะที่โดน นะครับมีเรื่อง requote แน่นอนนะครับ เอส แอล ที่คุณตั้งเขาไม่ทำงานหรือ ที พี ที่คุณตั้งมันจะไม่ทำงาน ปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นแน่การเทรดหลังข่าวจึงเป็นควรสิ่งที่ควรทำที่สุดเพราะจะได้ดูว่ากราฟมันเลือกทางไปทางไหน ตามที่เรา plan ไหม อย่างเงี้ยครับผม เนาะแนะนำเล่นหลังข่าว ชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะสงบขึ้น นะครับโดยเฉพาะข่าวอเมริการุนแรงอยู่แล้วเนาะก็ก็เข้าหลังที่มันออกเท่านั้นเองประมาณสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีแล้วแต่ time frame ที่คุณเลือก ส่วนผมอะผมชอบประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ก็ safe safe ก็ค่อยเข้า นะครับ